สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาพรีวิวกัน ตัวป้ายเรืองแสงนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น ชิ้นงานที่เสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะ ทำมาจากแผ่นอลูมิเนียมนะครับนะครับ ก็ขนาดก็จะมี หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ สอง มิลลิเมตรความหนาของมันนะครับ ตัวชิ้นงานก็จะมีตัวนี่นะครับ ตัวข้างนอกสีเขียวๆนี้จะเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ สะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในสีเขียวจะเป็นตัวนี้นะครับ สติกเกอร์เรืองแสงนะครับ ของเรานำเข้าเข้ามานะครับ ก็จะรองพื้นเป็นพื้นนี้นะครับ เราก็จะแปะทับ สติกเกอร์สะท้อนแสงเข้าไปนะครับ เมื่อเมื่อมีแสงแฟลชแสงไฟมาก็จะสะท้อนเห็นในระยะไกลนะครับ เมื่อไม่มีไฟนะครับ มันก็จะเรืองแสง เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ นะครับผม ถ้าเราเอา แฟลชนะครับ แฟลชมือถือเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแสง อย่างนี้นะครับ นี่ครับ B J ครับผม อย่างนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม